บ่นๆในทวิตว่าเออแบบอยากไม่ให้เหมือนละครจบไม่อยากละครจบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้จบ
ก็จริงๆ หนูว่ามันเป็นข้อความที่เราพูดโดยรวมเกี่ยวกับกองถ่ายมากกว่านะคะ ในความรู้สึกของหนูเพราะว่าหนูก็ลงท้ายว่าเพลงรักบ้านนาอะไรเงี้ยคือจริง ๆ ตอนที่พิมพ์เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าคนจะตีความไปเป็นพี่เติ้ลหรือพี่นิวหรือเปล่า ก็เลยพยายามลงท้ายเป็นเพลงรักบ้านนาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ เป็นประเด็นอะไรเงี้ย
เออเพราะว่าตอนนี้คนเขาก็คิดว่าเป็นพี่นิวไปแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่หนูก็อ่านข่าวแล้วหนูก็แอบรู้สึกว่าพาดหัวข่าวแรงไปนิดนึงอะไรเงี้ยแบบเป็นปลุกคลั่งพี่นิวอะไรเงี้ยหนูมีความรู้สึกว่าในฐานะที่เรายังเป็นผู้หญิงไทยอยู่อะไรเงี้ยในการที่เราจะรู้สึกดีกับใครสักคนเราก็คงแบบไม่ออกมาแบบไม่ออกมาออกตัวอย่างนี้นะวันที่เป็นความรักครั้งแรกครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รอให้พี่วีเป็นคนออกมาพูดก่อนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นความเป็นจริงแล้วเราก็คงไม่ออกมาออกตัวแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะอืม
อยากจะบอกอะไรที่แบบโอ้พาดหัวช่องช่องข้างอะไรอย่างนี้ไหมล่ะ
ก็ภาพลักษณ์หนูก็ดูเป็นผู้หญิงมั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าพลาดแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนเขาดูละครเขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนแฟนคลับบางคนเขาบอกว่าวีพี่ปุ๊กข้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้ข้างแล้วเราก็ถ้ามันเป็นความจริงเราก็อาจจะเออรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความผิดพลาดของเรา แต่ด้วยความที่มันไม่ได้มีอะไรเกินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะวันนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อกับพี่นิวเลย ตั้งแต่ละครปิดกล้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพาดหัวเบาๆนิดนึง
แต่แต่จริงๆแล้วเรา
เราปลื้มเออกับพี่นิว
เออกับพี่นิวนี่ยังไงบ้าง
เราปลื้มไหมจริงๆ หนูมีความรู้สึกว่าหนูประทับใจในการทำงาน แต่ว่าไม่ใช่พี่นิวคนแรกที่ประทับใจแบบนี้นะวันที่เคยถ่ายละครกับพี่เอสกันตพงศ์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราประทับใจในการตั้งใจทำงานของพี่เอสกันตพงศ์คือไม่ใช่แค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทุกๆครั้งที่เราทำงานกับใครเราก็จะรู้สึกว่าเราขอบคุณนะที่คอยสอนเราแล้วก็ในฐานะที่หนูเป็นน้องใหม่เนี่ยหนูก็รู้สึกว่าหนูขอบคุณที่เรา เราเราลงเรือลำเดียวกันมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหนในในในทางกลับกันก็คือสอนเราตลอดจนระยะเวลาหนึ่งปีคือพี่นิวคอยสอนคิวบูคอยสอนมุมกล้องอะไรหลาย ๆ อย่าง จริง ๆ ก็อยากจะบอกขอบคุณพี่นิวแล้วก็ ในฐานะที่พี่นิวเป็นเหมือนพี่ชายแล้วก็เป็นครูด้วยในการที่สอนหนูก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็ <laughs> จริง ๆ ก็ขอโทษพี่นิวที่ทำให้เป็นเป็นข่าวไม่เป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรค่ะ
หลายคนว่าจะลุ้นขึ้นไหมคะ
อะไรนะคะ
ลุ้นขึ้นไหม้
โอ ย หนูว่านะวันนี้คือยังไม่มีคือยังไงดีล่ะเราไม่มีโอกาสได้เจอกันนะคะนะวันข้างหน้าอนาคตหนูไม่รู้จริงแต่นะวันนี้คือหนูมีความรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่ยากที่จะเป็นไปได้ด้วยความที่เราไม่ได้เจอกันแล้วเราก็ไม่ได้ติดต่อกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
จะมีอย่างนี้จะมีเบอร์บีเซฮัลโหลเซฮัลโหลโทรไปถามสารทุกข์
บีบงบีบี
หนูไม่
ติดเบอร์เบอร์
บี
ไม่มีไม่มีเบอร์พี่นิวแล้วก็ไม่มีพินบีบีพี่นิวด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีแบบว่าปีใหม่หรือว่าวันเกิดพี่นิวที่จะทวิตเตอร์ไปซึ่งคนก็เห็นกันเยอะคือเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรอะค่ะว่าแบบสุขสันต์วันเกิดค่ะพี่นิวขอให้มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างงี้
ค่ะเรียกว่าไม่มีอะไรเนาะยืนยันเนาะ
อืม ก็ไม่มีอะไรค่ะ